สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง The Next Move with Valetax ผมโค้ชนนท์นะครับ หรือณชานนท์เป็น Educator ประจำโบรกเกอร์ Valetax วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มุมมองของตลาดนะครับ ในเชิงของ Technical แล้วก็ Fundamental ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ตัวของสินทรัพย์ทองคำ Bitcoin Dollar Index ครับ มุมมองของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ แนะนำให้รอการเบรกของราคา เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทิศทางของราคาทองคำยังคงวิ่งอยู่ในสภาวะ sideway สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะครับของรัฐบาลนะครับที่ยังคง shutdown อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งตัวของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เจอโรม พาวเวลนะครับ ยังคงให้น้ำหนักในการที่อาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในเชิงของเทคนิคนะครับ ราคาวิ่งอยู่ในสภาวะ sideway ถึงแม้ว่าราคานะครับจะใช้รอบสวิง Fibo ขาลง แต่เราก็จะต้องรอการเบรกของราคาเพื่อให้เกิดความแน่นอน แนวต้านของราคาทองคำนะครับจะอยู่ที่ สี่พันสี่สิบ ซึ่งบริเวณโซนดังกล่าวนะครับมี Price Action กับตัวขาลงและเป็นโซน Supply ที่สำคัญ หากราคาขึ้นมาบริเวณโซนดังกล่าวและไม่สามารถปิดสูงกว่าได้ ทิศทางของราคาทองคำมีแนวโน้มลงต่อได้ครับ ในทิศทางกลับกันโซนแนวรับที่สำคัญของราคาทองคำจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ หากราคาของทองคำนะครับลงมาบริเวณโซนดังกล่าว ซึ่งเป็น demand ที่สำคัญและมีจุด เอฟ วี จี หากราคาไม่สามารถปิดต่ำกว่าได้ ทิศทางของราคาทองคำมีแนวโน้มขึ้นต่อได้ครับ มุมมองของราคา Bitcoin ในสัปดาห์นี้นะครับ คาดการณ์ว่าราคา Bitcoin มีแนวโน้มลงต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคา Bitcoin ปิดอยู่ในแดนลบ รอบสวิง Fibo เป็นรอบสวิง Fibo ขาลง อีกทั้งเชิง Technical Trend Line นะครับ เรายังคงใช้ Technical Trend Line ขาลงอย่างต่อเนื่อง แนวต้านที่สำคัญของราคา Bitcoin นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไปจนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หากราคา Bitcoin ขึ้นมาบริเวณแนวต้านดังกล่าว และไม่สามารถปิดสูงกว่าได้ ทิศทางของราคา Bitcoin มีแนวโน้มลงต่อ อีกทั้งปัจจัยจากหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ที่มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin เช่นเดียวกันครับ มุมมองของ Dollar Index ในสัปดาห์นี้นะครับ คาดการณ์ว่า Dollar Index มีแนวโน้มขึ้นต่อได้ เนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทิศทางของ Dollar Index ปิดอยู่ในแดนบวก รอบสวิง Fibo เป็นรอบสวิง Fibo ขาขึ้น อีกทั้งเชิงของ Technical Trend Line นะครับ เรายังคงใช้ Trend Line ขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากตัวของราคายังคงยก High ยก Low นะครับ อีกทั้งปัจจัยในด้านเศรษฐกิจนะครับ ที่ยังเกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์ชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐ อีกทั้งประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เจอโรม พาวเวล ยังคงให้น้ำหนักที่อาจจะไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม แนวรับที่สำคัญของ Dollar Index นะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ไปจนถึง เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับ เป็นโซน demand ที่สำคัญ หากราคา Dollar Index ย่อมาบริเวณโซนดังกล่าว และไม่สามารถปิดต่ำกว่าได้ ทิศทางของ Dollar Index มีแนวโน้มขึ้นต่อได้ครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีการประกาศข่าวเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือข่าวดัชนี ซี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ใช้ประเมินทิศทางเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐนะครับ ก็ยังเกิดความไม่แน่นอนนะครับ ที่ตัวของตัวเลขจะมีการประกาศออกมาหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับ นักลงทุนควรติดตามปฏิทินข่าวเศรษฐกิจประจำวันนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวว่าตัวเลขมีการประกาศออกมา หากวันดังกล่าวนะครับ ตัวเลขมีการประกาศออกมา ตลาดจะมีสภาวะความผันผวน นักลงทุนควรระมัดระวังในการเข้าซื้อขายครับ มุมมองในการวิเคราะห์ตลาดทั้งหมดนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ในเชิงของ Technical แล้วก็ Fundamental นักลงทุนนะครับ ควรวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้การเทรดมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์หน้ากับช่วง The Next Move with Valetax ครับ